ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Ghostland แดนผีด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อพงษ์นะครับ เป็นชาวชนบทนอกเมือง ความเป็นอยู่ของผมนั้น รายได้หลักๆก็มาจากการหาปลาครับ ยกยอ ไม่ก็ปักเบ็ด ตกปลาไปตามประสานะครับ จริงๆมันก็ดีนะครับ ไม่ต้องไปแข่งแย่งแข่งขันกับใคร เหมือนชีวิตในเมือง ผมเพิ่งย้ายเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้ได้ไม่กี่เดือนครับ ที่เนี่ยดูเหมือนว่าชาวบ้านส่วนใหญ่จะไม่ค่อยข้องเกี่ยวสุงสิงกันเท่าไหร่ครับ จะออกไปทางต่างคนต่างอยู่ซะมากกว่า แล้วที่เนี่ยน่าแปลกคือทุกบ้านจะมีว่านหรือมีพืชหน้าตาแปลกๆที่จะทิ่มหน่อไว้บริเวณหลังบ้าน แทบจะทุกหลังคาเรือนเลย ส่วนการทำมาหากินหาปลาของผม จะมีสิ่งที่ต้องระวังก็แค่ศัตรูตามธรรมชาติ พวกตัวตะกรวด หรืออะไรที่แบบว่าชอบมาชุบมือเปิบ แย่งปลาของผมที่หามาได้ แต่เรื่องราวต่อจากนี้เป็นเรื่องราวที่ผมถูกแย่งปลาที่หามาได้โดยสิ่งเหนือธรรมชาติ ไม่ใช่สัตว์ในธรรมชาติ โดยผมได้เขียนเรื่องเล่านี้ส่งให้กับพี่แอดมินช่อง Ghostland แดนผีเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวยังไงไปฟังพี่แอดมินเล่าต่อนะครับ
เรื่องมันมีอยู่ว่าในคืนหนึ่ง ช่วงเปลี่ยนผ่านปลายฤดูร้อนไปสู่ต้นฤดูฝน วันนี้ฝนตกปรอยๆไม่หนักมาก พงกำลังยกยอหาปลาตามปกติ ไม่นานก็ได้ยินเสียงย่ำใบไม้ดังกรอบแกรบ
ฮะเนี่ยเสียงอะไรวะ
พงบ่นพลึมพลำพลางมองไปรอบๆ
ก็ไม่มีอะไรนี่ว่า สงสัยเสียงชาวบ้านที่ออกมาหาปลาละมั้ง
ทีแรกพงคิดว่าเป็นพวกหาปลาด้วยกันแต่ไม่เลย ไม่นานเมื่อเสียงนั่นใกล้เข้ามา พงก็เห็นว่ามันเป็นแสงสีแดงส่องวูบวาบ เมื่อใกล้เข้ามาก็พบว่าแสงนั่นส่องมาจากจมูกของมัน และด้วยความสว่างของแสงนั่นทำให้พงเห็นใบหน้าที่น่ากลัว ฟันแหลมคมเรียงรายเต็มปาก พงรู้เลยว่านี่คือผีโพงเพราะเรื่องเล่าที่เคยได้ยินมาแต่เจ้าสิ่งนั้นมันไม่ได้สนใจพง มันกลับมุดเข้าไปที่กระชังปลาและกินปลาสดๆด้วยความตกใจพงเผลอทำเสียงดัง เพราะขยับตัวแรงไปทำให้ร้านยอที่สร้างจากไม้มันจึงเบียดตัวกันและเสียงนั่นก็ดังไปถึงผีโพงตอนนั้นที่มันกำลังกินปลาอยู่ มันหันมาทางพง แยกเขี้ยวใส่
เฮ้ย ตามที่เคยได้ยินมา ไหนเขาว่ามันไม่ดุแบบนี้นี่หว่านี่แค่เห็นหน้าก็กลัวจนฉี่จะลาดแล้วเนี่ย
พงไม่รอให้มันลากลงไป
เอาละวะ ไม่อยู่ละกู
จึงรีบกระโดดลงน้ำอีกฝั่ง ว่ายข้ามแม่น้ำไปขึ้นอีกตลิ่ง โดยมีเจ้าสิ่งนั้นดำน้ำตามมา
เพ่นละโว้ยพ่อจ๋าแม่จ๋าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยลูกด้วย เจ้า
แสงสีแดงวูบวาบสว่างเรืองขึ้นมาจากใต้น้ำ เมื่อถึงฝั่งพงไม่รอให้มันขึ้นมาถึงตัวรีบวิ่งไปแอบที่หลังกอไผ่แถวนั้น เมื่อผีโพงตัวสูงเกือบ2 เมตรขึ้นตลิ่งมาได้มันสอดสายตามองไปรอบๆราวกับว่าต้องการจะหาตัวพงให้พบ มันเดินวนไปวนมาอยู่ตรงนั้นนานสองนาน
ถ้าเป็นไปตามตำนาน ได้ยินมาว่าผีแบบนี้ ค่อนข้างเจ้าคิดเจ้าแค้น และมีอาถรรพ์หลายอย่างที่มันทำได้ไม่ว่าจะเป็นการขว้างไม้คานข้ามหลังคาแล้วบ้านหลังนั้นจะพบความวิบัติทั้งครอบครัว หรือการที่มันติดใจในรสชาติเนื้อมนุษย์ ยังไงก็ดี อย่าคิดไปสู้กับมันจะดีกว่า
พงแอบเงียบจนมันล้มเลิกความตั้งใจที่จะหาตัวพง เจ้าผีโพงมันว่ายน้ำกลับไปยังฝั่งเดิมหอบปลาทั้งหมดที่พงหาได้แล้วจากไป คืนนี้เป็นครั้งแรกที่พงอยู่ดึกขนาดนี้ ปกติพอหัวค่ำพงก็จะกลับบ้าน แต่นี่เนื่องด้วยเจอเหตุการณ์ผีโพงไล่ล่าพงจึงต้องติดอยู่ที่นี่นานสองนาน พงจึงกลับเข้าหมู่บ้านด้วยความเบื่อเนื่องจากปลาที่หามาได้ก็โดนเจ้าสิ่งนั้นแย่งไป แต่เมื่อพงเดินเข้าหมู่บ้านพงก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะไอ้ตัวแบบที่พงเจอ แบบที่ร้านยอเดินกันอยู่เต็มไปหมด พวกมันทุกตัว มีแสงไฟที่จมูก
อะไรกันวะเนี่ย เป็นผีโพงกันทั้งหมู่บ้านเลยเหรอวะ
ตอนนั้นพงแอบอยู่ที่พงหญ้าทำตัวไม่ถูก ที่พงยังใช้ชีวิตรอดอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ได้เพราะว่าพงไม่รู้ความจริง แต่ถ้าพงเห็นร่างจริงของไอ้พวกนี้แล้ว มันมีเยอะขนาดนี้พงไม่รอดแน่ ที่พงบอกว่า เห็นว่านที่ปักอยู่ที่บ้านของแต่ละหลังในหมู่บ้านแห่งนั้นก็คือว่านผีโพงนี่เอง พลันก็มีเสียงดังขึ้นมาจากเบื้องหลัง
เฮ้ย นั่นเอ็งมาแอบดูพวกข้าเหรอ
เสียงนั่นคือตะปูนชายแก่ที่ตอนเป็นคนก็น่ากลัวมากอยู่แล้ว ตะปูนกลายสภาพเป็นผีโพง มีเขี้ยวแหลม พงตกใจสุดขีดรีบวิ่งออกจากตรงนั้น เป็นเหตุให้ผีโพงที่เหลือเห็นพงพวกมันวิ่งตามพงมา
จ้า
เสียงพงร้องตะโกนด้วยความกลัว พลางเสียงพวกมันก็คำรามไล่หลังมา บ้างก็ร้องตะโกน ร้องสั่งพง
ก็บอกให้เอ็งหยุดไง เฮ้ย เอ็งจะหนีพวกข้าไปไหน เอ็งเห็นความจริงหมดแล้ว พวกข้า จะกินเอ็งแทนชาวบ้านที่ยังหลงเหลืออยู่ก็แล้วกัน
พงหลับหูหลับตาวิ่งสุดฝีตีน เท่าที่จะวิ่งเร็วสุดได้ มีพวกมันตนหนึ่ง มาคว้าจับพงได้มันเหวี่ยงพงลงพื้น จนพงกลิ้งไปตามแรงส่งนั่น
อย่านะไม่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 
ลุกขึ้นมาก็เห็นแสงไฟจากจมูกของพวกมัน มากมายกำลังไล่มา ไม่มีเวลาบาดเจ็บพงรีบลุกวิ่งต่อ อย่างโชคดีที่ตรงนั้นเป็นทางออกจากหมู่บ้านพอดี และไม่รู้เพราะอะไรผีโพงพวกนั้นไม่สามารถออกจากเขตทางออกหมู่บ้านตรงนั้นได้ เหมือนมีอาคมอะไรกำกับอยู่ ทำให้พงสามารถออกจากหมู่บ้านผีโพงแห่งนั้นได้ พงวิ่งไปจนหมดแรงอยู่ที่ถนนลูกรังกลางทุ่งนั่น
โชคดีที่ยังรอดมาได้ ขืนช้ากว่านี้อีกนิดเดียว กลายเป็นอาหารของพวกมันแน่ๆ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับ
เรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม และรับฟังครับ หลังจากรับชมคลิปจบแล้วฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Ghostland แดนผีด้วยนะครับ